สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EduYoung Thailand กันอีกรอบนะคะ วันนี้เบลนะคะจะพาเพื่อนทุกคนมาไขข้อสงสัยว่ามาเรียนต่อที่ออสเตรเลียเนี่ยจะเลือกเรียนอะไรดีนะคะ เพราะที่นี่เนี่ยจะมีทั้ง Certificate Diploma หรือว่าเป็นแบบ Master Degree นะคะ วันนี้เบลก็เลยชวนเพื่อนที่เรียน Master Degree ที่นี่มาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำเพชรนะคะ เรียนอยู่ QUT Master Degree of Digital Communication
Digital Communication เบลเรียน Diploma of Social Media Marketing ที่ APC หรือว่า Australian Pacific College นะคะ ก็เลยมาคุยกันว่ามันมีข้อแตกต่างกันยังไง แล้วก็ข้อดีข้อเสียกันยังไงนะคะน้ำเพชรเรียนเป็นยังไงบ้างทำไมถึงเลือกเรียนคอร์สนี้ แล้วก็แบบ เป็นมหาลัยที่นี่ที่ QUT
แรกสุดเลยที่เรียนปอตรีที่ไทยมาก็คือจบสาขาที่SIT ธรรมศาสตร์ซึ่งเป็นเกี่ยวกับด้าน
อืม
Management Technology ไม่
อืม
ได้ตรงสายที่เป็น Marketing แต่ว่าเขาเปิดกว้างว่าปอโทเขาไม่จำเป็นต้อง
อืม
require ว่าเราจะต้องจบปอตรีที่ตรงสายมาเพื่อที่จะมาเรียนปอโทได้
แล้วมันก็แบบไม่ได้ตรงสายเราแต่ทำไมถึงเลือกเรียน Digital Communication
โลกดิจิตอลมันเข้ามาเยอะแล้วลองไปศึกษาหาข้อมูลดูแล้วเห็นว่าแบบมันก็เป็นวิชาหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็สามารถเอาไปต่อยอดกับอาชีพในอนาคตเราได้
อืม แล้วคิดว่าอะไรเป็นแบบข้อดีที่เราเลือกแบบต่อ Master Degree ที่นี่บ้าง
QUT ที่เนี่ยเขาจะมีทุนให้กับนักเรียนต่างชาติอิงจากเกรดปอตรีที่เราจบมาก็คือถ้า3ขึ้นเขาก็จะให้ทุนเรา 25%
โอ
ซึ่งมัน้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเรื่อง financial เรา
ใช่ เพราะว่ามันก็แพงเนาะใช่ป่ะแล้วข้อดีอีกอย่างที่แบบหลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ้ยยังเลือกไม่ได้อยู่ดีว่าจะเลือก
แบบ ใช่ใช่
Diploma กับ Master Degree ที่นี่ก็คือ
จบโทที่นี่เขาเหมือนว่าถ้ากฎเดิมเขาจะให้ยื่นวีซ่าต่อได้อีก2ปีเพื่อให้เราหางานต่อได้อีก
อืม ซึ่งมันไม่เหมือน Diploma เพราะว่า Diploma ส่วนใหญ่อะได้มา1ปีอย่างเงี้ยเราก็จะได้เหมือนวีซ่าแค่1ปีเท่ากับคอร์สที่เราเรียนเท่านั้น
อ่า
มันก็เลยแบบอาจจะไม่ดีต่อคนที่อยากอยู่ที่นี่ต่อในการทำงานต่อเนาะในอนาคต
อืม
พูดเรื่องข้อดีมาแล้ว ว่ามีทั้ง ไม่ต้องจบตรงสายก็ได้
ทำงานในอนาคตเราได้
เออ เออแล้วก็ หาทุนได้ด้วยทุกคนมันก็ขึ้นอยู่กับมหาลัยเนาะที่เราเลือก
ประสบการณ์จากการเรียนที่ผ่านมาเทอมหนึ่ง
อืม
ข้อเสียก็อาจจะเป็น คือภาคที่เราเรียนอ่ะมันจะเป็นแบบว่าเน้น
อืม
assignment 100%
โอ้
จะไม่มีการสอบ midterm final
อ่า
ก็คือทุกอย่างลงกับ assignment เลย assignment ก็จะค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นคะแนนหลักอะไรบางคนที่แบบคิดว่าสอบอาจจะช่วยง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันเขาอาจจะไม่ชินกับ
อืมก็อาจจะไม่ชอบ
แบบนี้ต้องเรียนรู้นอกห้องเรียนเยอะส่วนใหญ่เพราะว่าวิชาที่เรียนอย่างเงี้ยเลคเชอร์แค่ชั่วโมงเดียวเขาก็จะมี
อืม อืม
tutorial ให้2ชั่วโมง
อาจารย์จะสอนจริงๆแค่ชั่วโมงเดียวแล้วก็อีก2 ชั่วโมงก็จะเป็นแบบ
ใช่ ใช่ใช่
discussion กับเพื่อนอันนี้ก็จะไม่เหมือน Diploma เท่าไหร่เพราะ Diploma ก็จะเป็นแบบ เรียนในคลาสเป็นเลคเชอร์แต่ก็เลคเชอร์แบบวิชาหนึ่งอาทิตย์ละ3ชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วก็ tutorial จะเป็นแบบว่า
ก็ถือว่า
ใครจะไปก็ได้ไม่ไปก็ได้อะแบบจะเป็นข้อแตกต่าง เรื่องข้อเสียอันหนึ่งที่น่าจะเป็นแบบตัวหลักเลยที่คนใช้ในการตัดสินใจก็น่าจะเป็นเรื่องค่าเทอมป่ะ
ใช่ก็ค่าเทอมก็อาจจะค่อนข้างสูงปีหนึ่งก็
เออ
ประมาณ7-8 แสนต่อปี แล้วก็เรียนปอโท full time ก็คือจะ2 ปี
อืม
ที่เป็น base เขา
ก็คูณไปนะคะทุกคนก็คือ <laughs> ค่าเทอม7-8 แสนเราคูณไป
แต่ถ้าเราได้ทุนมันก็จะช่วย save ไป
อืม
นิดนึง
ซึ่งทุนมันก็มีหลายเปอร์เซ็นต์เนาะมันก็ไม่ได้มีแค่ 25%
ใช่มันก็มีหลากหลายทุนด้วยก็ต้องไปลองศึกษาดู
ปโทปตรีอะไรเงี้ยมันก็ระยะเวลาก็ขึ้นอยู่กับคอร์สที่เราลง
ใช่ใช่
เลย ก็เลือกกันได้นะคะถ้าใครอยากหาที่มันถูกลงหน่อยแล้วก็อาจจะแบบ ไม่ได้เน้นระยะเวลานานขนาดนั้นก็อาจจะมองไปทางด้าน Diploma ดีกว่าเนาะ คือของเบลนะคะเป็น Diploma of Social Media Marketing ก็คือเป็นด้าน Marketing แหละแต่ข้อดีของ Diploma คือเราสามารถแบบเรียนเจาะลึกได้คือ Marketing มันก็มีหลายแบบใช่ปะ
อืม อืม
Management เป็นด้านแบบ Leadership หรือว่าเป็นด้านแบบ
อืม
Communication จ๋าๆก็มีแต่ของอันนี้เป็น Social Media Marketing มันก็จะโฟกัสไปด้านที่แบบเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Social Media โดยเฉพาะวิชาเรียนก็จะประมาณนี้ <laughs> ก็คือจะเน้นเกี่ยวกับ Marketing จ๋าแบบ Social Media Marketing Content Marketing Communication Plan อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นวิชาที่เหมือนเจาะลึกในด้านนั้นๆของ
อืม
Marketing ไป
อืม
แต่มันก็เลยจะแตกต่างกับน้ำเพชรทั้งที่เป็น Marketing เหมือนกันเนาะ
ใช่ แต่ว่าอันนี้คือเราเรียนแค่เทอมแรกก่อนเรียนไปก็จะมีพวกแบบ
อืม
visualization visualizing data คือของเราจะเรียนแนวแบบว่า communicate ออกไป
มันเน้นไปด้านแบบ communication เลยเหมือน
ใช่ก็คือ
ชื่อหลักสูตรเนาะ
มีแบบ visualizing data ก็จะเป็นแบบแนวพวกกราฟที่แบบว่าเอาข้อมูลไป
อืม
analyze แล้วออกมาเป็นกราฟ
เราทำกราฟออกมาเป็นยังไงบ้าง
ใช่ แล้วก็ไป presentation แล้วก็จะมีแบบ coding ด้วย coding ก็จะเป็นแบบ Python ที่แบบว่า
โอ้โห
เขียนเขียนเป็นโค้ดออกมาใช่แล้วก็สามารถ
เขียนโค้ด เรียนเขียนโค้ดจ้าทุกคนเออ
ทำออกมาเป็นแบบเป็นกราฟได้เหมือนกัน
เหมือนแบบบางวิชาก็จะคล้ายๆกันใช่ปะยัง
คล้ายอยู่พวก
มีแบบโซเชียลมีเดีย strategy เออเพราะมันก็เป็นหนึ่งในแบบ
social media strategy ใช่ ที่เขา อืม
communication เนาะ
คือเหมือนเขาจะให้เราทำ storyboard ออกมา
โอ้
แล้วก็แบบว่าทำเป็นเนื้อเรื่อง แล้วก็ให้เรา present ออกมาว่าใช่
เห็นไหมทุกคนมันก็เลยจะแตกต่างกันถ้าใครอยากแบบเจาะไปด้านไหนเป็นพิเศษก็อาจจะเลือกเป็น
อ่า
Diploma ก็ได้แต่ว่าถ้าใครอยากแบบรู้ทั้งหมดแบบเขียนโค้ดได้
ใช่ รู้แบบรวม
เออทำกราฟได้อะไรเงี้ยก็อาจจะไปทางของน้ำเพชรได้
Master
ค่ะก็คุยกันทั้งหมดแล้วเนาะเรื่องแบบข้อดีข้อเสียแล้วก็ความเหมือนความแตกต่างระหว่างเรียน Diploma กับเรียน Master Degree เนาะเราก็เลยจะมาสรุปกันหน่อยอย่างแรกคือเรื่องระยะเวลาเนาะ Diploma ก็คืออนุปริญญาคือหลักสูตรมันก็จะแบบ1-2 ปีอะไรเงี้ยขึ้นอยู่กับหลักสูตรอย่างของเบลก็แค่1ปีเรียนแบบเออชิวๆจริงๆไม่ถึงกับ1ปีขนาดนั้นด้วยซ้ำแต่ว่าแบบระยะเวลาทั้งหมดเวลาขอวีซ่าก็จะประมาณ1ปี
อืม อืม
แต่ของน้ำเพชรก็จะแบบ
2 ปี
2 ปีเนาะ
full time
แล้วก็เรื่องหลักสูตรก็คือ Diploma มันจะเน้นว่ามันเจาะลึกไปด้านนั้นๆ
อืม
แล้วก็อาจจะเน้นเรื่องปฏิบัติมากกว่าอย่าง Social Media Marketing ของเบลเนี่ยมันก็ต้องแบบ email marketing เองอะไรเงี้ยทำเว็บไซต์แบรนด์ของตัวเองอะไรเงี้ยเออคือได้ลงมือทำเลย
อืม อ๋อ ก็จะมีทั้งทฤษฎีทั้งปฏิบัติ
อืม อืม
อะไรอย่างงี้ปอตรีตอนจบน่าจะฝึกงาน
อืมแต่ปอโทก็อาจจะเน้นเรื่องการเรียนมากกว่า
ปอโท ใช่อาจจะทำ thesis จบอะไรแบบนี้
อืม เรื่องค่าเล่าเรียนนะคะก็คือถ้าเป็น Diploma ด้วยความที่ระยะเรียนมันสั้นกว่าค่าเล่าเรียนมันก็จะถูกกว่าอย่างของเบลประมาณ200,000นะคะต่อคอร์สทั้งหมดเลย1ปี ส่วนของน้ำเพชรเนี่ยมันก็จะเป็น
7-8 แสนต่อปี
ใช่ ซึ่ง 2 ปีก็คูณเข้าไปค่ะ ทุกคนก็ไปคำนวณกันนะคะ คิดกันได้ว่าอันไหนที่เหมาะกับเรามากกว่า ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเป็นคำตอบให้กับทุกคนได้ ในการตัดสินใจเลือกมาเรียนต่อที่ออสเตรเลียนะคะ ส่วนใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ก็สามารถทักพี่ๆEduYoungเข้าไปได้เลยค่ะ วันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง EduYoung Thailand แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
EduYoung Thailand, your gateway to study in Australia.